รู้ทันตัวกระตุ้น บอกลาปัญหาผิวผื่นคัน อาการไอจามเรื้อรังจากโรคภูมิแพ้กำเริบ อาการแพ้เกิดจากร่างกายของเรารับสารกระตุ้นภูมิแพ้ ด้วยการสัมผัสทุกช่องทาง หรือการสูดหายใจเข้าไป ซึ่งสารดังกล่าวจะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทาน และหลั่งสารชื่อฮิสตามีนออกมาทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก เนื้อเยื่อบวม หรือคัน เป็นลมพิษ อาการภูมิแพ้มากน้อยต่างกัน คืออาการเบา คัดจมูก คันตา น้ำมูกใสไหล จามบ่อย แน่นจมูก เจ็บคอ บางรายอาการไม่รุนแรงแต่เรื้อรังจนกลายเป็นโรคประจำตัวไปค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าอาการแพ้เหล่านี้จะเบาบางลงได้ ถ้าอยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก มีออกซิเจนมาก ส่วนสำหรับคนที่มีอาการหนัก อาจมีอาการแน่นหน้าอก หอบหืด หายใจไม่ออก ทำให้ร่างกายมีภาวะขาดออกซิเจนได้ สาเหตุของภูมิแพ้ที่ทำให้เกิดการแพ้ได้แก่ แพ้ฝุ่นละอองและมลพิษต่างๆ แพ้แมลงสาบ แมลงสาบมีความสัมพันธ์กับความรุนแรงของโรคหอบหืด ซึ่งพบว่าโปรตีนในน้ำลายจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ที่สำคัญ สิ่งขับถ่ายและตัวแมลงสาบก็เป็นสารก่อภูมิแพ้ แพ้จากสุนัขหรือแมว แต่เดี๋ยวก่อนที่เราเข้าใจว่าโรคภูมิแพ้เกิดจากขนสุนัขหรือขนแมวนั้น ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะสารก่อภูมิแพ้ในสุนัขหรือแมว นั้นคือโปรตีนที่อยู่ในเศษขี้ไคลน้ำลายและปัสสาวะของสุนัขและแมวต่างหากค่ะ อาการแพ้ส่วนใหญ่ที่พบได้ ก็คืออาการไอ จาม คัดจมูก หายใจลำบาก หอบหืด คัน น้ำตาไหล น้ำมูกไหล ผื่นคันที่ใบหน้า คอ แขนขาและลำตัว แพ้ไรฝุ่น ซึ่งจะมีอยู่ในทุกที่ที่มีเส้นใย ไม่ว่าจะในตุ๊กตา เบาะรถ ผ้าห่ม ผ้าปู รวมไปถึงขี้ไคลและรังแคของเราเอง ซึ่งพวกมันจะใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งต่างๆ เหล่านี้โดยที่เราไม่มีโอกาสมองเห็น เมื่อเราสูดลมหายใจหรือผิวหนังของเราสัมผัสกับตัวไรฝุ่น ร่างกายของเราก็จะสร้างภูมิต้านทาน ซึ่งจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าฮิสตามีนทำให้เกิดการบวมและการระคายเคืองของทางเดินหายใจตอนต้น นั่นก็คืออาการของโรคทางเดินหายใจอักเสบและโรคหอบหืดสำหรับโรคภูมิแพ้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้อีกด้วยค่ะ ในทางการแพทย์จีน สาเหตุโรคภูมิแพ้เกิดจากภาวะพร่องพลังของปอด ม้าม และไต หากพลังลมปราณของปอดพร่องลง ก็จะแสดงความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ ม้ามสัมพันธ์กับระบบภูมิคุ้มกัน เพราะเป็นแหล่งของการสร้างพลังลมปราณและเลือด การมีภูมิคุ้มกันที่ดี จึงจำเป็นต้องมีปอด ม้าม และไตที่แข็งแรง พลังลมปราณที่สมบูรณ์ โรคภูมิแพ้สามารถรักษาได้จากต้นเหตุ สร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399